ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน
ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายและสีพางพายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ
เออ วันนี้แม่โทรมาบอกเราว่าจะมารับช้าหน่อยอะไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนเราก็ได้
โห ไม่เป็นไรหรอก บ้านเราอะอยู่ใกล้นิดเดียว วันนี้แม่ส้มก็โทรมาบอกว่าจะมารับช้าหน่อย เดี๋ยวเรานั่งรอเป็นเพื่อนนะ
ขอบใจนะ
ก้ากับบอสอะกลับก่อนเลยก็ได้ อืม วันนี้คุณตามมารับเหมือนเดิมหรือเปล่าบอส
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ให้นั่งรอไปก่อนก็ได้ นั่งอยู่ในรถเปิดแอร์เย็นๆไม่เป็นไรหรอก
อ้าวทำไมไม่โทรบอกคุณตาก่อนล่ะ เดี๋ยวคุณตาเป็นห่วงนะ
เราไม่ต้องรายงานทุกอย่างให้ตารู้ก็ได้
อ้าว เราก็แค่ถาม ปกติ ถ้าเราจะออกไปเจอแม่ช้า เราก็ต้องโทรบอกก่อน
ก็บ้านเราอ่ะไม่เหมือนบ้านขิง ตาเราอ่ะเป็นผู้ชายไม่ต้องพูดอะไรมาก
ความเป็นห่วงไม่เห็นเกี่ยวกับว่าใครเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะบอส
ขิงอ่ะไม่มีพ่อ ขิงจะรู้อะไรอ่ะ
บอส
บอส ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
อย่าไปฟังคำพูดของเขาเลยนะ
คงอารมณ์ไม่ดีเฉยๆอะ ไม่เป็นไรนะ
โอ๊ยตูดไม่แล้วตูดไม่
เฮ้ย
นายลุงแง่ วันนี้ตาให้เงินมาใช้กี่บาท เอามาแบ่งกันใช้มั่งดิ
เมื่อวานผมก็ให้พวกพี่ไปหมดแล้วนี่ครับ ไม่มีแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขี้เหนียวดิ ใครๆก็รู้ว่าตาแก รวยจะตาย รีบๆเอาตังค์มาดิ อย่าให้พูดมาก
อย่าลีลาเยอะ เสียเวลา
เร็วๆดิ โอ้โอ้โอ้จะร้องไห้แล้วน่าสงสารจัง พ่อแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องให้ตามมาส่งทุกวัน
บอสโดนแกล้งอีกแล้วว่ะโดนรุ่นพี่เอาเงินไปหมดเลยเราไปช่วยบอสกันไหม
เฮ้ยอย่าพึ่งเลยรุ่นพี่พวกนั้นน่ะน่ากลัวจะตาย
บอสไม่เป็นอะไรแล้วเรารีบไปจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางช่วยบอสกัน
ก็ได้
สงสารบอสมากเลยอ่ะ
ใช่บอสไม่มีเงินกินขนมแล้วเนี่ย
นี่น่ากินจังจะกินที่หมดถุงเลย เฮ้ยเฮ้ย
มานี่
เฮ้ยเอามา
พูดลูกเหนื่อยนี่เรื่องลูกชิ้นเก่งอร่อยชะมัด
เอาลูกชิ้นของเพื่อนมา
ไม่คืนหรอ
เอามา เอามา
ห่วงนักเหรอเอามาทั้งถุงเลยนี่
จำที่เราเล่าให้ฟังได้ไหม ว่าบอสโดนรุ่นพี่แกล้งเนี่ยวันนี้ก็โดนแกล้งอีกแล้ว
เออน่ากลัวมากเลย เฮ้ยขิงรอด้วยรอด้วยต้องระวังตัวด้วยนะรุ่นพี่พวกนั้นอะเกเรแล้วก็น่ากลัวมาก
ไม่พวกพี่หยุดแกล้งบอสเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเป็นห่วงแฟนเหรอทำไม จะพาพวกมาจัดการพี่เหรอโอ๊ยกลัวจังเลยกลัวจังเลย
นั่นมันแก๊งอันธพาลที่โดนเรียกประชุมผู้ปกครองบ่อยๆเลยนะ
หนูไม่รู้ว่าพี่เป็นใครแต่หนูไม่กลัวพี่หรอกอย่ามาทำเพื่อนเรานะ
โอ๊ยดุจังกลัวจะตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย นี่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 ทำไมจะแกล้งไม่ได้พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะแกล้งเท่าไหร่ก็ได้ นี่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 
พวกพี่หยุดแกล้งบอสเดี๋ยวนี้นะถ้าพวกพี่ยังไม่หยุดแกล้งบอสหนูจะเป่านกหวีดให้ผู้ใหญ่มาช่วยและพวกเราจะรวมตัวกันไปบอกผอเดล
โถ่เอ้ย เออาร์ก็ฟ้องครูฟ้องครูนึกว่าจะแน่
เราฟ้องแน่พวกเราเป็นแก๊งนักสืบสายรุ้ง เราสืบได้อยู่แล้วว่าพี่เป็นใครครูประจำชั้นชื่ออะไร
บอส บอสเป็นอะไรบ้างไหม
เป็นไรไหม
บอสเจ็บมากเปล่าโดนพี่แกล้งมากไหม
ไม่เป็นไรนะ
เอาล่ะ ครูเนี่ยฟังเรื่องที่พวกเราพูดจบแล้วแล้วก็มีเรื่องอยากจะบอกพวกเราสองเรื่องเป็นเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีจะฟังเรื่องอะไรก่อน
เรื่องดีค่ะ
กะไว้อยู่แล้ว เรื่องดีเนี่ยนะครูต้องขอชื่นชมในมิตรภาพของพวกเราพวกเรารักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันดีมากๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ แต่เรื่องไม่ดีที่ครูอยากจะพูดเนี่ย ก็คือ ทำไมพวกเราไม่ระวังตัว ทำไมไปทำอะไรที่มันบุ่มบามแบบนั้น และที่สำคัญขิงขิงตัวนิดเดียวเองอะ การที่เราแบบว่าบุ่มบามเข้าไปทำอะไรแบบนั้นเนี่ยรู้ไหมว่ามันอันตรายมากๆ
หนูขอโทษค่ะครูฟ้า แต่ตอนนั้นหนูโกรธมากจริงๆค่ะ
ครูรู้ครูเข้าใจ การที่เรารวมตัวกันไปช่วยเหลือบอสเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่การที่เราเนี่ยตอบโต้คนอื่นด้วยวิธีที่รุนแรงเนี่ย แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะใช้วิธีรุนแรงแบบนั้นนะตอบโต้กลับมาหาเราและมันก็จะมีแต่ความอันตรายที่เกิดขึ้น วันหลังถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนต้องรีบมาบอกครูเลยนะเข้าใจไหม
ค่ะ แต่ว่า ตอนนั้นนะคะ พี่เขาน่ากลัวมากๆเลยถึงเราจะทำวิธีไหนพี่เขาก็คงใช้วิธีรุนแรงกับเราอยู่ดีละค่ะ
เด็กๆรู้ไหมว่าสิ่งที่อันธพาลกลัวคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
เขากลัวคนที่ไม่กลัวเขา การที่พวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปว่ามันเป็นเรื่องที่ดีโรงเรียนของเรามีกฎมีระเบียบอยู่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเด็กๆมาหาครูหรือว่าไปหาผอ.เดลครูรับรองเลยนะว่าเขาจะต้องกลัวแน่นอน อืม
เข้าใจแล้วค่ะ ได้ค่ะ
แต่ที่สำคัญครูสืบรู้มานะ ว่ามีสองคนในกลุ่มเนี่ยที่ยังโกรธกันอยู่ มีใครอยากจะพูดอะไรกับใครหรือเปล่า
ขิงเราขอโทษนะที่วันก่อนเราพูดไม่ดีเอาไว้อะ
ไม่เป็นไรบอส เราไม่โกรธแล้ว แต่เราขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ
คนเก่งจริง เขาไม่รังแกใครหรอก
<laughs> โชคดีนะที่พวกเรารักกันแล้วก็สามัคคีกันแบบนี้เป็นสิ่งที่ครูดีใจมากๆเลยอ๋อนี่เด็กๆอย่าลืมนะวันหลังถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย เรียกครูไปร่วมบูด้วยเรื่องแบบนี้ครูชอบมากเลยรู้ไหมโอเค
ได้ค่ะครูติดละครหรือเปล่าคะเนี่ย
สัญญานะ คุณครูเป็นสายบูนะคะคุณครูเทควันโดนะคะ